ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเกม Sakura Love Roblox นะคะ วันนี้ ทุกค่าไดเวอร์อัปเดตอีกแล้วนี่ แล้วก็อัปเดตอีกแล้วนั่นเอง ก็คือ สร้างบ้านมาใหม่ reset เมืองนะคะ reset เมืองเลยเหรอ ใช่ค่ะ เขาจะให้เด็กๆกินข้าวนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวเราต่อ part 2ละกันนะ ตอนเด็กๆสองคนนี้เขาไปโรงเรียนนะคะ โอเค คลิปนี้มีคนดูประมาณ 70,000 หรือ 80,000 นี่แหละ ขอเถอะ กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวใครจะไปกินน้ำก็ไปเลยนะ อุ๊ย อุ๊ย เอาอีก เอาอีก หนูด้วย เฮ้ย ได้คิตตี้ หนู เดี๋ยวจะไปเอาใส่ในนี้ชุบ ของสะสมนะเนี่ย สีส้มอะไรเดี๋ยวฉันไปแกะเองนะ เฮ้ย แมวดำ มาเป็นของสะสม คิตตี้อีกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ กบนะคะ เอาอีก เอาอีก เฮ้ย อะไรอะ ไม่รู้ เว้ย อะไรนะ วิอันนี้ ครบเลยทุกคน ครบเลย อ่ะ อันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ออก มาใส่อันนี้ละกันนะทุกคน ชึบ โอ้ย ดูดิ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ไว้ตรง นี้ละกันนะชึบ โอเค พอเราแกะของขวัญสะสมแล้วนะคะ พอเรากินข้าวเสร็จแล้ว ก็ไปกินน้ำเลยจ้าทุกคน เหมือนมันน้อยลงน้อยลง ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาค่อยเติมนะทุกคน เดี๋ยวค่อยเติมนะคะ มันไปเรื่อยๆเลยอะมันไม่ซ้ำกันเลยอะทุกคน เออดี ถ้างั้นเดี๋ยว เราขอเอาใหม่นะ โอ้อันนี้เอาใหม่ เติมมันคือการเติมทุกคน <laughs> โอเค มันเต็มเหมือนเดิมละ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจเมือง ลูค่าไดเวอร์กันค่ะ ไปกันเลย ก็ เมืองนี้นะคะใหญ่ มากๆแล้วรีเซ็ตมาเลยนะเนี่ย มีของขวัญด้วย ฟรี แต่เราไม่รับนะคะเราไม่ค่อยรับเท่าไหร่ ไปตรงไหนดีไปไหนดีทุกคน ไปไหนดี เดี๋ยวปิดเสียงก่อน โอเคไปบ้านผีสิง บ้านหลังนี้ละกันทุกคน เนี่ยบ้านหลังสีเขียวๆ ไม่รู้นะคะว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ย มีคนอยู่ด้วยนะทุกคน มีผึ้งเต็มเลย เนี่ย ดูสิบ้านนี้ ทำสวนนะทุกคนดูดิ โอ้มีชุดชาวสวนด้วย แต่เราไม่ใส่นะ โอ้โห บ้านรกมาก แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ โอ้บ้านก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก โอ้ มีทีวีด้วยนะ บ้านหลังนี้ประมาณ19 บาทนั่นเองทุกคนมีการหันลมด้วย เฮ้ย การหันลม เพียบเลยทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกัน ไป โอเค นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนั้นหรอกนะ นี่แบบนี้โอ้โห ของเยอะกว่าที่นั่นอีกทุกคน มา งั้น ไปซื้อของกันเถอะโอ้มีโดนัทด้วยนะ ชึบ กิน เขาแจกลูกอมฟรีนะเนี่ย ไม่หมู ถ้างั้นเดี๋ยวเราตังไปนะ ตังไม่มี ก็ขโมยสิ เราได้นะ กระบองเพชร ฐานกับกระบองเพชรนั่นเนี่ยทิ้ง โอ้มีขนมปังด้วยนะเนี่ยกินอร่อยมาก เหมา แต่ไม่จ่ายเงินอะไปกันเลยทุกคน ไปต่อไปต่อ ตะกร้าก็มีไม่ใช่ ไปต่อเลยค่ะ วันนี้อาจจะลง3คลิปไม่ใช่2คลิปหรือ3คลิปนี่แหละไม่รู้ คอยดูเองละกัน มีนี้ด้วยสนามเด็กเล่น ไปไหนดีอะทุกคน เราว่านะ จะไปดูปลาสักหน่อย ปะ จะไปตกปลาจะไปเล่นน้ำนะ จะไปล่องเรือ คิดแล้วสนุก ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ดูสิทุกคนมีเด็กเล่นน้ำด้วยไม่กลัวจมหรอจ้าหนู มาทุกคนดูสิ มีกล่องสมบัติด้วยมีปลาหมึกด้วยนะ คือ แคมอะไรนะแคม ไม่รู้อะ อันนี้ก็จะมีแคม ปิด ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานมากเลยอะเอ้ยปลา ไปกินได้ปะ ถ้างั้นเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราลองดูนะ พยายาม โอเค ขึ้นมาได้แล้ว ก็จะขึ้นมาได้นะเนี่ย เดี๋ยวเอาปลาไปให้ คนนี้กินดีกว่า ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แม่ลูกพ่อเด็กไม่รู้ ไม่มีพ่อหรือเปล่า ให้เด็กคนนี้กินได้ไหม กินได้ปะ ถ้ากินได้นี่แจ่มเลยนะ กินไม่ได้เลย โอเคไม่เป็นไรทุกคนปะ เฮ้ยมีเงินด้วยทุกคน เฮ้ยนะเดี๋ยวนะ มีใส่ไหมด้วย ฉันขอชิม ของขายเยอะแฮะ อ่ะกินด้วย ขอขโมย ไปที่อื่นกันเลยทุกคน เราจะมาสำรวจเมืองกันนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะช่วงนี้ ไม่มีคนมาดูคลิปเขาเลยอะ คลิปเขาคนดูเริ่มน้อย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 อะ ทำไมอะทุกคนเขาทำคลิปไม่สนุกหรอหรืออะไร เราจริงดิ จริงนะ เราว่านะเราจะไปไหนดีอะ บ้านหลังนี้ไม่เคยไปเลยลองไปดีกว่า เดี๋ยวตอนที่เราทำคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำซากุระต่อเด้อจ้า ดูเพชรสิ เพชรด้วยโหมีก้างปลา บ้านนี้สกปรกจริงๆไม่กวาดบ้านถูบ้านกันเลยเหรอ ดูอันนี้คืออะไรอะ ตุ๊กตานะคะ โอ้มีที่นอนด้วย นี่ก็คือเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าบ้านนี้มีอยู่แค่นี้เหรอ หรอ โหมาก อุ้ยทุกคนอันนี้คืออะไร เฮ้ยอร่อย อุนจิสีชมพูนะ ชิชชูกับแปรงสีฟัน บ้านหลังนี้เล็กมากแล้วมีวิกใส่ด้วย มีวิกด้วยทุกคนเดี๋ยวลองให้เด็กใส่ดิ มีวิกใส่ด้วยโอ้โหวิก หล่อเลยมีวิกใส่ด้วย นี่ถอดไม่ได้ โอเคไปทุกคน ไปต่อไปเลย ไปที่ต่อไปเลยจ้า โอเค เหนื่อยมากเลยจ้ะ ไปไหนเดีย ไปสนามเด็กเล่นละกัน ไม่รู้อะทุกคนคืออะไร กี่โมงไม่ทันดู อุ้ยสนามเด็กเล่นเหรอหรือไง ที่ไหนอะทุกคน น่าจะเป็นสนามเด็กเล่นนั่นแหละ เฮ้ยปลา เฮ้ยทุกอย่างเลยเราเนี่ย เราข้ามไปเมืองอื่นได้ปะไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรเฮ้ยมีห่วงยางด้วยทุกคน มีห่วงยางไอ้นั่นด้วยเดี๋ยวเรา ให้ดูนะ ให้เด็กๆเล่นไปก่อนนะคะทุกคน เล่นกับแมวไปก่อนละกันนะคะ มีแมวเยอะมากที่นี่ มันคือ สนามเด็กเล่นของสัตว์อะไรปะ น่าจะใช่นะเป็นแมวสนามเด็กเล่นของแมวและหมานะคะ โอเค มีดอกไม้เด็ดออกมาได้ด้วย แล้วกลับไปไม่ได้เหมือนเดิมก็ทิ้งไปสิคะจะรออะไร ก็คือเราพูดเร็วไหมทุกคน น่าจะพูดเร็วนะคะ นี่ คนนี้คือเด็กใจร้ายนะคะ เด็กใจร้าย จะกินให้หมดไปเลย นี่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  แค่แกล้งเล่นๆนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้อาหารสัตว์ อาหารพวกแมวหมาแบบนี้ ให้อะไรเดียวอันนี้ จะให้แมวกิน ไอ้นี่นะ อ่ะเขาจะมากิน เราชอบแมวคนนี้ทุกคนน่ารักดี จะให้แมวคนนี้กินก่อนเลย ชื่อโอ้ยตั้งชื่อว่าอะไรดี ลูซี่ ลูซี่อีกแหละทุกคน เฮ้ย กิน โอเค มา ผู้โชคดีก็คือเดี๋ยวเราขอจับบ้างนะ โอเค อันนี้ไม่ใช่ตัวเรานะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวเรานะคะ ตัวเราจะไม่เล่นนะคะ เล่นแต่เกมสกุล อ่ะ ตัวที่สองก็จะเป็น ตัวนี้นะคะทุกคน เอาหมวกออกเถอะ เอาหมวกน่ารักนั่นเนี่ย อ่ะใส่ โอเค จะให้กินอันนี้ ปลา หยิบออกมาให้ได้ ชาตินี้ฉันจะหยิบได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เอากินไปสิกิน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  โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อไอติมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมันคือ ที่ไปปิกนิกหรือเปล่าเนี่ย มีดอกไม้อีก กระดูก ให้ทุกคนเราเห็นอันนี้ด้วย นี่ อย่าคิดว่าฉันจะไม่เห็นนะจ๊ะ นี่กระต่าย กระต่ายน่ารักนะจริงๆเรามีถุงขยะด้วยนะ อ๋อที่ ไอ้นั่นของสัตว์นะคะ โอเคงั้นจะให้กระต่ายมาไอ้นั่น อ๋อเด้อ ทุกคน อ๋อดูกระต่ายดิ กระต่ายเขาแบบ อ๋อ